สวัสดีครับต้อนรับสู่เรื่องดังหลังข่าวนะครับคืนนี้อยู่กับผมศตคุณ ดำเกลี้ยงครับและสวัสดีคุณผู้ชมทาง Facebook ด้วยนะครับร่วมแสดงความคิดเห็นพูดคุยกับเราได้นะครับประชาชนจำนวนมากครับยังคงทยอยเดินทางไปร่วมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ตามจังหวัดต่างๆกันอย่างคึกคักนะครับหลายคนได้เดินทางถึงที่หมายแล้วขณะที่ค่ำคืนนี้ถ้านับจุดเริ่มต้นจากกรุงเทพมหานครยังมีประชาชนบางส่วนนะครับที่อยู่ระหว่างเดินทางมุ่งหน้าสู่ภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศเพื่อเตรียมไปฉลองปีใหม่และเดินทางท่องเที่ยวเน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับนะครับคุณผู้ชมขับขี่ไม่ประมาทนะครับง่วงหยุดพักครับที่สำคัญคือดื่มไม่ขับแม้ไม่เมาก็อย่าฝืนที่จะขับรถเพราะอาจเกิดอุบัติเหตุได้เนื่องจากตอนนี้บางจังหวัดพบผู้กระทำผิดดื่มเข้าไปแล้วพอเมาแล้วยังฝืนขับรถนะครับมีตัวอย่างที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับตำรวจฝ่ายปกครองเนี่ยตั้งด่านตรวจกวดขันวินัยจราจรเพื่อป้องกันปราบปรามการกระทำผิดในช่วงเทศกาลปีใหม่บริเวณถนนมิตรภาพอำเภอเมืองพิษณุโลกครับหลักๆเป็นด่านตรวจดักคนเมานี่แหละครับให้เป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์ปรากฏว่าพบผู้กระทำความผิดกว่า สามสิบ คนเลยนะครับส่วนใหญ่ขี่จักรยานยนต์ครับสภาพตอนเข้าไปในด่านตรวจลักษณะก็คล้ายคนเมาเหล้าเมาเบียร์ครับเมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ผลปรากฏว่าเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับจึงดำเนินคดีไปตามกฎหมายข้อหาเมาแล้วขับมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีนะครับคุณผู้ชมปรับ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและให้ศาลสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ไม่น้อยกว่าหกเดือนหรือศาลอาจจะสั่งเพิกถอนใบขับขี่ด้วยนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับที่กรุงเทพมหานครนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่ตรวจสอบตรวจความเรียบร้อยสถานบันเทิงย่านสีลมกรุงเทพมหานครครับได้เน้นย้ำเรื่องดื่มไม่ขับครับไม่ให้มีอาวุธปืนไม่ให้มีเด็กเยาวชนเข้าไปบริเข้าไปใช้บริการหลังรัฐบาลเดินหน้านโยบายให้สถานบันเทิงเปิดได้ถึงตีสี่ในพื้นที่โซนนิ่งและที่ได้รับอนุญาตนายอนุทินย้ำนะครับว่าการเปิดสถานบันเทิงถึงตีสี่ไม่ได้เอาใจนักท่องเที่ยวนะครับแต่ทำเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจคนไทยไปฟังบางช่วงบางตอนครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลนะครับ แล้วก็มาเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับ พี่น้องประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวว่า เราพยายามจะขอ ให้ ผู้ประกอบการสถานบันเทิงต่างๆเนี่ยได้ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ซึ่งเราได้รับความร่วมมืออย่างเต็มที่นะครับ เพื่อไม่ให้มียาเสพติดไม่ให้มีอาวุธปืนอาวุธร้ายแรง แล้วก็ไม่ให้มีในเรื่องของ คนเด็กที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีมามาเที่ยว นะครับ ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เราเปิดขยายเวลาเปิดถึงตีสี่แต่ส่วนใหญ่เนี่ย ไม่มีปัญหาอะไรที่น่าหนักใจเพราะว่าผู้ที่ได้รับใบอนุญาตเท่านั้นถึงจะเปิด ถึงตีสี่ได้นะครับ แล้วก็ผู้ที่ได้รับใบอนุญาตเขาต้อง เขาต้องรับทราบถึงระเบียบถึงข้อกฎหมายและเขาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับก็ เราผมกับทางท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านรองกิตติรัตน์ มันเพชรก็เราเราก็นัดนัดหมายมาดูกันไม่ได้มาดูเรื่องสถานบันเทิงอย่างเดียวเราก็ไปดูเรื่องการตั้งด่าน ป้องปรามเพื่อให้มั่นใจว่าการสัญจรไปมาของผู้คนในช่วง เทศกาลปีใหม่เนี่ยจะ เป็นไปด้วยความปลอดภัยให้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้
ด้านกระทรวงสาธารณสุขเตรียมความพร้อมดูแลช่วยเหลือประชาชนนะครับมีการเตรียมรถปฏิบัติการแพทย์พื้นฐานหรือว่ารถกู้ชีพการแพทย์ฉุกเฉินเพื่อดูแลผู้ป่วยในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับสิ่งหนึ่งที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเน้นย้ำไปยังสถานพยาบาลนอกจากให้เตรียมพร้อมในการดูแลรักษาผู้ป่วยฉุกเฉินนะครับก็คือโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลจะปฏิเสธรับผู้ป่วยไม่ได้ครับจะอ้างว่าเตียงเต็มหรือไม่มีหมอไม่ได้นะครับเพราะเมื่อขึ้นทะเบียนตามกฎหมายก็ต้องแสดงถึงความพร้อมในการดูแลรักษาผู้ป่วย ไปฟังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ
จริงๆเป็นบทบัญญัติแห่งกฎหมายเลยนะครับว่าในภาวะเจ็บป่วยฉุกเฉินเนี่ยสถานบริการ ที่ขึ้นทะเบียนหรือจดทะเบียนที่ถูกต้องเนี่ย มีหน้าที่เลยนะครับจะต้องให้การดูแลรักษาถ้าไม่ทำก็ถือว่าผิดกฎหมาย ถือไม่ทำให้ผิดกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ขอความ กรุณานะครับสถานบริการทุกแห่งต้องปฏิบัติหน้าที่ให้ถึงพร้อมเพราะเรามีหน้าที่จะต้องดูแลช่วยเหลือชีวิตของเพื่อนมนุษย์นะครับอย่าได้ปล่อยปละละเลย การปฏิเสธด้วยเหตุว่าไม่พร้อมไม่เตียงเต็มหรือไม่มีหมอไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย เป็นข้ออ้างที่อ้างไม่ได้ เพราะว่าการขึ้นทะเบียนการจดทะเบียนสถานบริการสิ่งเหล่านั้นคุณบอกกันแล้วว่าคุณพร้อมที่จะเป็นสถานบริการ มันก็จะเป็นการย้อนแย้งกับสิ่งที่คุณบอกกับคนที่จะมารับบริการ นั่นก็ขอขอความกรุณานะครับแล้วก็ขอให้พี่น้องช่วยกัน นะครับช่วยกันเป็นหูเป็นตาช่วยกันดูแล อย่าพึ่งแต่สถานบริการนะครับเราพวกเราต้องพึ่งกันเองด้วยว่าทำอย่างไรไม่ให้เกิดเหตุจะดีที่สุดครับ
พาคุณผู้ชมไปดูภาพรวมการเดินทางนะครับโดยเฉพาะถนนพหลโยธินเส้นทางสายเหนือครับตลอดทั้งวันประชาชนยังคงเดินทางต่อเนื่องนะครับรถเนี่ยหนาแน่นบ้างบางช่วงตามจังหวัดใหญ่ๆนะครับตั้งแต่อำเภอพยุหคีรีจนถึงอำเภอเมืองนครสวรรค์นี่ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งแต่ภาพรวมครับเมื่อรถผ่านตัวเมืองนครสวรรค์ไปแล้ววิ่งได้คล่องตัวขึ้นนะครับทั้งเส้นทางนครสวรรค์กำแพงเพชรและทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนครสวรรค์พิษณุโลกส่วนการเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะวันนี้ภาพรวมบรรยากาศการเดินทางจากสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหรือหมอชิดเบาบางกว่าเมื่อวานนะครับถ้าดูจากจำนวนผู้โดยสารที่ไปใช้บริการที่หมอชิดประมาณ เจ็ดหมื่น คนเท่ากับเมื่อวานนี้นะครับตัวเลขวันนี้กับเมื่อวานตัวเลขเดียวกันทางบขส.เตรียมเสริมเที่ยวรถตลอดทั้งวันเนี่ยเสริมไปแล้ว สี่พัน เที่ยวครับจึงไม่มีผู้โดยสารตกค้างพร้อมฝากถึงประชาชนให้ซื้อตั๋วรถโดยสารกับเจ้าหน้าที่บริเวณหน้าเคาน์เตอร์ขายตั๋วเท่านั้นนะครับเพื่อป้องกันการถูกหลอกครับ
คือจะเห็นว่ากระแสการเดินทางเนี่ยมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง แล้วค่ะ ในช่วงคริสต์มาสหมายถึงว่ามีประชาชนเดินทางหลัก สี่หมื่น กว่าคนไปตลอดเลย จนกระทั่งมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด ขึ้นไปที่ ห้าหมื่นห้าพัน แล้วก็เมื่อวานนะคะ ขึ้นไปที่ เจ็ดหมื่น ตามประมาณการเราเลยนะคะ แต่วันนี้ถ้าดูบรรยากาศแล้วจะเบาบางกว่าเมื่อวานนะคะ คิดว่า การรองรับน่าจะเป็นไปโดยความสะดวกและปลอดภัย
วันนี้เราคาดการณ์ว่าจะมีประชาชนเดินทางประมาณกี่หมื่นคนคะ
ประมาณ เจ็ดหมื่น ค่ะ ก็สี่ สี่พันเที่ยววิ่ง เราประมาณการไว้เท่ากับเมื่อวานเลย เพราะว่า บางห้างร้านก็เพิ่งหยุด บางบางอาบางบางหมายถึงว่าเพิ่งหยุดกันวันที่ ยี่สิบเก้า ก็เพิ่งเริ่มเดินทางกัน อันนี้ก็ประมาณการเท่ากับตัวเลขเมื่อวานค่ะ เราเน้นย้ำเสมอว่าอย่าอย่าให้มีการชักชวนไปเดินเขาเรียกว่าไปซื้อไปขึ้นรถข้างนอก อันนี้เป็นจุดสำคัญ ซื้อตั๋วที่ช่องทางจำหน่ายตั๋วเท่านั้นนะคะค่ะ
ไปดูการเตรียมความพร้อมการจัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันบ้างคุณผู้ชมครับมีหลายสถานที่นะครับประเทศไทยเราเป็นหนึ่งในหลายประเทศนะครับที่นอกจากจัดงานฉลองในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่างยิ่งใหญ่นะครับโดยเฉพาะที่วัดอรุณราชวรารามครับเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์การท่องเที่ยวหรือว่าแลนด์มาร์คของไทยนะครับกิจกรรมนับถอยหลังส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้คุณผู้ชมครับสื่อต่างประเทศโดยเฉพาะ ซี เอ็น เอ็น เลือกที่จะถ่ายทอดสดเขาดาววัดอรุณเป็นหนึ่งในจุดสำคัญของโลกอีกด้วยนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดว่าสาเหตุที่ ซี เอ็น เอ็น เลือกวัดอรุณเป็นตัวแทนประเทศไทยสำหรับการถ่ายทอดสดเขาดาวปีนี้เพราะว่ามีการนำเสนอความงดงามที่เป็นเอกลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีร่วมกับสถานที่ที่เป็นเอกลักษณ์สำคัญนะครับก็คือพระปรางวัดอรุณซึ่งได้รับความสนใจจากผู้คนทั่วโลกครับและยังคาดว่า จะมีจะเป็นที่สนใจของผู้ชม ซี เอ็น เอ็น International หลายร้อยล้านคนทั่วโลกด้วยนะครับ เนื่องจากมีการถ่ายทอดสดจากสถานที่ที่เป็นเอกลักษณ์สำคัญของโลกที่เป็นหนึ่งในใจด้านการเฉลิมฉลองวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยนะครับ อย่างเช่นเมืองซิดนีย์กรุงโตเกียวไปจนถึงไทม์สแควร์นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาครับการถ่ายทอดสดครั้งนี้คุณผู้ชมครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหวังว่าจะช่วยส่งต่อภาพความสวยงามของวัฒนธรรมประเพณีและแหล่งท่องเที่ยวไทยผลักดันให้ไทยเป็นจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวต่างชาติจะจดจำประทับใจและอยากเดินทางมาในอนาคตด้วยนะครับกิจกรรมวิจิตรวัดอรุณได้เนรมิตพื้นที่สวนนาคาภิรมย์ให้เป็นสถานที่เฉลิมฉลองคือส่งท้ายปีนะครับด้วยภาพความสวยงามของพระปรางวัดอรุณคู่กับการแสดงแสงสีเสียงและสื่อผสมที่ทันสมัยด้วยนะครับปิดท้ายด้วยการแสดงพลุริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานานต่อเนื่องกว่า เจ็ด นาที ซึ่งสะท้อนถึงสัญญาณแห่งการเริ่มต้นปีศักราชและส่งมอบความสุขต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับอีกจุดหนึ่งครับมีการจัดงานเคาน์ดาวน์อย่างยิ่งใหญ่และคนแน่นทุกปีคุณผู้ชมครับก็คือบริเวณเซ็นทรัลเวิลด์นะครับปีนี้จะมีศิลปินทั้งไทยและต่างประเทศเข้าร่วมงานนะครับในงาน Central World Bangkok Countdown สองพันยี่สิบสี่ ศิลปินมามากกว่า สองร้อย คน คุณผู้ชมที่สนใจนะครับเดินทางไปสัมผัสบรรยากาศส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ได้นะครับบริเวณหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ตั้งแต่ หนึ่งทุ่มนะครับวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เข้าชมฟรีด้วยครับ พาคุณผู้ชมไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับที่จัดงานเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่างยิ่งใหญ่ก็คืองาน Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบสี่ ที่ศูนย์การค้าไอคอนสยามครับเป็นงานเคาน์ดาวน์ระดับโลกริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ยิ่งใหญ่อีกงานหนึ่งนะครับคุณผู้ชมคืนนี้เป็นคืนแรกของการจัดงานครับมีประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมงานจำนวนมากเลยแหละครับท่ามกลางบรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลองและความบันเทิงครับเราจะไปติดตามกับคุณณัฐพัฒน์ตั้งเจริญรายงานจากศูนย์การค้าไอคอนสยามครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ มาติดตามบรรยากาศค่ำคืนในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันบ้างนะคะ กับไอคอนสยามค่ะ ปีนี้จัดงานได้ยิ่งใหญ่อลังการเลยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่แลนด์มาร์คสำคัญระดับโลกกันเลยทีเดียวค่ะ โดยมหกรรมความบันเทิงภายในงาน Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบสี่ เริ่มขึ้นแล้ววันแรกนะคะ ค่ำคืนนี้บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักค่ะ ประชาชนร่วมงานกันอย่างเนืองแน่นณริเวอร์พาร์คไอคอนสยาม ปีนี้แฟนๆจะได้ฟินกับการแสดงโชว์ของศิลปินแบบอิ่มตาอิ่มใจบนเวทีแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ที่สุดของความอลังการริมแม่น้ำเจ้าพระยา ให้แฟนๆได้เก็บภาพความประทับใจแบบเต็มสตรีมเลยทีเดียวกันค่ะ โดยความร่วมมือของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กรุงเทพมหานครร่วมกับไอคอนสยาม พร้อมด้วยพันธมิตรทุกภาคส่วน ผนึกกำลังเนรมิตงานเขาดาวสะกดโลก Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบสี่ at ไอคอนสยาม ที่สุดของงานเขาดาวแห่งเดียวในประเทศไทย ซึ่งหลายปีที่ผ่านมาได้รับการถ่ายทอด สู่สายตาชาวโลก ผ่านสำนักข่าวต่างประเทศจากทั่วทุกมุมโลก หนึ่งเดียวในไทยที่มีชื่อเสียงระดับโลก
เราจะฉายนี่เลยด้านบนเลย
ภายในงาน
เออชอบอะไรเป็นพิเศษเหรอคะเออชอบ
บรรยากาศแบบว่าแสงไฟอะไรอะค่ะใช่แล้วก็อยู่ริมน้ำด้วยบรรยากาศมันดีแล้วก็อากาศเย็นอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ดูศิลปินที่เราชอบด้วยใช่
โอเคนะอีกหนึ่งสิ่งอีกหนึ่งสิ่งนะครับยังไงก็ในวันที่สามสิบเอ็ดนะครับอยากเชิญชวนทุกคนนะครับมา
เออปีนี้เป็นปีแรกที่มาร่วมงานค่ะแล้วก็รู้เพราะว่าจาก ในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าว่าศิลปินที่เราชอบจะมาร่วมงานแล้วก็เลยแบบมา survey ไว้ก่อนวันนี้ค่ะ
คือต้องบอกว่าสนุกมากถามว่าสนุกขนาดไหนดูตรงนี้เลยค่ะส้นสูงหักไปแล้วนะคะหนึ่งค่ะ
เป็นยาว
ใช่แล้วก็คือแสงสีคือตะการตาโดยเฉพาะเวทีปีนี้คือแบบมันอลังกับคุณพี่
มันทำให้สงสารมันสวยมากแบบได้เห็นทุกมุมเลยแสงสีก็สวยมากแล้วก็รอดูสามเอ็ดนี้เลยพลุ
ทราบเพราะว่าเห็นว่าปีนี้เป็นปีแรกที่น้องสองคนมาร่วมงานที่นี่
ใช่
ใช่
อยากจะมาร่วมที่ไอคอนสยาม
จริงๆที่ไอคอนก็ดูมาหลายปีแล้วว่าแบบมันมันแบบแสงสีสวยมากตะการตามากแล้วด้วยด้วยความปีนี้ก็หนึ่งมาดูศิลปินก็คือ PERSES ด้วยใช่แล้วก็มาดู PERSES แล้วก็มาจอยกับทุกอย่างคือดีมากแสงสีอะไรทุกอย่างดีมาก
สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าปีนี้จะไปร่วมฉลองปีใหม่ที่ไหนนะคะไอคอนสยามถือเป็นอีกหนึ่งในแลนด์มาร์คเขาดาวสำคัญระดับโลกค่ะซึ่งปีนี้มีไฮไลท์สำคัญคือการเตรียมโชว์พลุช่วงเที่ยงคืนใช้เวลาประมาณ สิบสอง นาทีคอนเซ็ปต์ปีนี้เป็นพลุรักโลกด้วยจำนวน ห้าหมื่น ดอกและยาวที่สุดในประเทศไทยสุดสายตา หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรไกลกว่า หนึ่ง กิโลเมตรบนโค้งน้ำที่สวยที่สุดของเจ้าพระยาตามเส้นทางเจริญนครเจริญกรุงสุดยิ่งใหญ่อลังการกว่าทุกปีแบบที่ไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อนในวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะเพื่อฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับงานเขาดาวสะกดโลก ซึ่งเป็นการตอกย้ำให้แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นจุดหมายปลายทางแห่งการท่องเที่ยวที่สำคัญของกรุงเทพมหานครและประเทศไทยและเป็นจุดหมายปลายทางของงานเขาดาวระดับโลกค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนี่แค่คืนแรกนะคะของการจัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ภายใต้ชื่องาน Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบสี่ at Icon Siam จัดได้ยิ่งใหญ่สมคำร่ำลือเลยค่ะเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยทั้งประเทศค่ะ
ครับขอบคุณคุณณัฐพัฒน์นะครับรายงานจากไอคอนสยามกรุงเทพมหานครบรรยากาศน่าไปเที่ยวน่าไปฟังเพลงคุณผู้ชมครับ ไปดูกระทรวงวัฒนธรรมกันบ้างครับชวนประชาชนเที่ยวและสัมผัสความงดงามของสิบวัดกลางกรุงเทพมหานครยามค่ำคืนนะครับในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พร้อมทั้งเปิดให้ประชาชนได้เข้าชมพิพิธภัณฑ์ยามค่ำคืนหรือว่า Night at the Museum ด้วยครับในโอกาสช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กระทรวงวัฒนธรรมพร้อมมอบความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศนะครับโดยจัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าสร้างความสุขให้แก่ประชาชนในมิติศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สืบสานและต่อยอดเทศกาลประเพณีอันดีงามของชาติผ่านกิจกรรมต่างๆทั้งในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมและการร่วมบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับคุณผู้ชมอย่างเช่นกิจกรรมทางศาสนาเพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลกิจกรรมอารามอารามสิบวัดวัดสำคัญทั้งสิบแห่งจะสว่างไสวด้วยแสงไฟที่สวยอารามให้นักท่องเที่ยวและประชาชนได้เข้าชมความสวยงามและศิลปะอันทรงคุณค่าในยามค่ำคืนนะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมถึงวันที่ สอง มกราคมครับประกอบด้วยวัดระฆังโฆสิตารามครับวัดอรุณราชวรารามวัดประยุรวงศาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดสุทัศน์เทพภวนารามวัดราชนัดดารามวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์วัดประเชตุพนวิมลมังคลารามและวัดไตรมิตรวิทยารามเปิดตั้งแต่ หกโมงเย็นถึง สามทุ่มนะครับไปชมความสวยงามกันได้ส่วนที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครเปิดให้ชมพิพิธภัณฑ์ยามค่ำคืนหรือว่า Night at the Museum ให้ประชาชนนักท่องเที่ยวชมความงดงามของอาคารโบราณสถานพระราชวังบวรสถานมงคลหรือวังหน้าและการจัดแสดงนิทรรศการภายในพระที่นั่งต่างๆด้วยนะครับงดเก็บค่าเข้าชมไปจนถึงวันที่ ห้า มกราคมครับไปฟังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกันครับ
แต่ในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรม นะครับเราเป็นเจ้าของซอฟต์พาวเวอร์ ที่ใครๆก็รู้จักว่าเป็นของเรา นะครับเราก็นำสิ่งนั้นเอาคุณค่ามาเพิ่มมูลค่าในด้านเพื่อส่งเสริมทางการท่องเที่ยวก็ดีหรือเที่ยวทางศาสนานะครับแล้วก็เกี่ยวโยงไป ให้นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเข้ามานะครับเราก็การจัดกิจกรรมทั้งหลายนั้น นะครับ นอกจากได้ผลการส่งเสริมการท่องเที่ยวจากต่างประเทศแล้วพี่น้อง ประชาชนที่อยู่ในบริเวณที่จัดงานก็จะมีการค้าขายนะครับอาหารการกินก็ดีหรือของชำร่วยนะครับเรือก็ดีรถก็ดีทุกอย่างนะครับทำให้เกิดรายได้ ตรงนี้ก็เป็นจุดใหญ่นะครับที่รัฐบาลที่จะให้ทุก หลายๆกระทรวงมาร่วมกัน นะครับแล้วก็ต่อยอด ไปนะครับในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมนั้น นะครับเรามี สองกรมใหญ่ๆที่เปิดวันนี้นะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องวัดนี่ก็ตั้งกรมศาสนากับกรมศิลปากร นะครับก็เลยเปิดสิบวัดในในในกรุงเทพแห่งนี้นะครับแต่วันนี้จะเปิดสามวัดดูก่อนนะครับส่วนกรมศิลปากรก็ดีแล้วยังมีอีกนะครับที่เราเปิดให้เที่ยวในเวลากลางคืนก็มีโบราณสถานต่างๆนะครับรวมทั้งพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน นะครับเพราะสอดคล้องกับนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสิน ท่านอยากให้เปิดในเวลากลางคืนท่านบอกอากาศเย็นดีแล้วก็พี่น้องประชาชนก็จะสบายสบายนะครับ สิ่งที่ท่าน สิ่งจะได้ก็คือมีทั้งร้านขายอาหารของชำร่วยรวมไปถึงโรงแรมต่างๆเนี่ยครับจะมีงานทำมีอาชีพจะมีรายได้ที่ดีเพิ่มขึ้นครับเรียนให้พี่น้องคนไทยเราส่วนใหญ่เลยนะหรือพี่น้องชาวต่างประเทศก็ตามว่าในช่วงนี้นะครับในช่วงปีใหม่นี้นะครับแล้วก็ยาวไปอีกระยะหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่ประเทศไทยเปิด นะครับ หลายๆหลายๆกระทรวงนะครับที่จะเชิญชวนให้มาท่องเที่ยวกันนะครับ ท่านจะได้ทั้งความรู้ในเชิงประวัติศาสตร์ทางด้าน อะไรต่างๆมากมายนะครับแล้วก็จะได้มาชิมมาช็อปทางอาหารการกินต่างๆ นะครับผมคิดว่ามาแล้วท่านไม่ผิดหวังเพราะว่าการจัดคราวนี้เป็นการจัดร่วมกับหลายกระทรวงนะครับน่าจะ ร่วมแรงแข่งขันดีแล้วเราก็มุ่งเน้นในเรื่องความปลอดภัย นะครับอีกด้วยท่านมาแล้วก็เราจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลให้เกิดความปลอดภัยมากที่สุดนะครับและผมก็เชื่อมั่นว่าทุกแห่งก็เตรียมหมดไม่ว่าจะเป็นที่พัก นะครับไปต่างจังหวัดก็อาจจะมีการแสดงต่างๆตามออกมานะครับทุกฝ่ายก็จะมีงานทำมีอาชีพ โดยทั่วหน้ากันครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่จะสวดมนต์ข้ามปีเสริมสิริมงคลทั่วไทยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่ก็มีกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีด้วยนะครับระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมถึง หนึ่ง มกราคมนะครับในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคส่วนกลางที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะครับวัดอรุณราชวรารามวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชหรือว่าอาณาจักรลิกรในอดีตเป็นจังหวัดที่โดดเด่นเรื่องการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและความศรัทธานะครับคุณผู้ชมแต่ละปีเนี่ยมีนักท่องเที่ยวไปเยือนจำนวนมากเลยนะครับโดยเฉพาะวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารโบราณสถานเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองปัจจุบันสถานที่แห่งนี้ไม่เหมือนเดิมครับเพราะจากกระแสนิยมแต่งชุดไทยเที่ยววัดทำให้บรรยากาศท่องเที่ยวเต็มไปด้วยสีสันกลิ่นอายของวัฒนธรรมและสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ด้วยติดตามจากรายงานคุณวิจิตราดีจันดาครับ
ชุดไทยหลากสีสันสดใสลวดลายสวยงามมีทั้งของผู้หญิงและผู้ชาย เด็กและผู้ใหญ่ ทั้งหมดนี้เป็นของร้านสบายแอดนคร ร้านบริการเช่าชุดไทยใส่เที่ยววัดพระธาตุวรมหาวิหาร หรือสถานที่อื่นๆในจังหวัดนครศรีธรรมราช ร้านตั้งอยู่ภายในวัดหน้าพระบรมธาตุเข้ามาก็เจอเลยนะคะ ร้านเป็นน้องใหม่เปิดได้ไม่ถึงปี แต่นักท่องเที่ยวก็เริ่มรู้จักมากขึ้น เพราะเป็นร้านเดียวที่ให้บริการเช่าชุดไทยใกล้กับวัดพระธาตุ คุณแพรและคุณปาล์มเจ้าของร้านสบายแอดนคร สองเพื่อนซี้คนนครศรีธรรมราช ร่วมลงทุนเปิดกิจการฉบับเติมเต็มความฝัน เพราะทั้งคู่ชื่นชอบผ้าไทยสวมใส่บ่อยๆอยู่แล้ว จึงปิ๊งไอเดียอยากให้นักท่องเที่ยวมาไหว้พระธาตุเมืองนครทั้งที ต้องหล่อและสวยจัดเต็มแบบไทยๆไปเลย แบบฉบับที่ว่าชุดไทยใครใส่ก็เท่โดยคุณแพรและคุณปาล์มแบ่งเวลาทำเป็นอาชีพเสริมจากงานประจำ ส่วนกำไรเล็กๆน้อยๆ แต่ความสุขเกิดขึ้นแบบล้นๆไปเลยค่ะ ที่ได้เห็นลูกค้ามีความสุขกับการแต่งชุดไทย
คือเราสองคนน่ะชอบไปเที่ยว ชอบไปเที่ยวเที่ยวอยุธยาวัดชัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะวัดอรุณเนาะแล้วก็ไปเห็นว่าจังหวัดต่างๆในนครไอในประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ยซึ่งบ้านเราเองอ่ะนครศรีธรรมราชเนี่ยก็มีวัดพระบรมธาตุเจดีย์ที่สวยและสง่ามากรวมทั้งสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆที่อยากจะให้ทุกๆคนที่อยู่จังหวัดอื่นๆได้รู้จักก็เลยทำ ร้านเช่าชุดไทยมาเพื่ออให้เป็นดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาแล้วก็มาใส่ชุดไทยไหว้พระธาตุไหว้หลักเมืองเนาะแล้วก็เที่ยวกำแพงเมืองแล้วก็มาชมประวัติศาสตร์ที่สำคัญสำคัญในจังหวัดนครศรีธรรมราชมากขึ้นค่ะ
เปิดได้ประมาณแปดเดือนเนี่ยก็ feedback ผลตอบรับก็คือดีมาก เพราะว่าคือลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะดูตาม TikTok นะคะ แล้วก็เพจ Facebook ของร้าน แล้วก็เขาแบบมีความรู้สึกว่าอยากใส่ชุดไทยอยากมาเที่ยวนคร
อืม
หลายๆท่านนะคะ มาจากต่างจังหวัด มาจากหาดใหญ่ มาจากกระบี่ มาจากสุราษฎร์นะคะ มาจากตรัง มาจากหลายๆที่นะคะ แล้วก็เหมือนกับเราเนี่ยได้มีส่วนได้ดึงดูดให้ลูกค้าเข้ามาเที่ยวในนครศรีธรรมราชเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกดีใจมาก
ใช่
เป็นส่วนหนึ่งค่ะ ร้านเราก็คือได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ มีนักท่องเที่ยวเข้ามา
ราคาเช่าชุดไทยที่นี่เริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท เครื่องประดับครบครัน แต่ถ้าจัดเต็มขึ้นมาอีกก็เพิ่มตังค์นิดหน่อย แต่รับรองสวยเกินบรรยายค่ะ เวลาเช่าชุดก็ประมาณ สาม ชั่วโมง แต่ถ้าเช่าค้างคืนทางร้านก็มีให้บริการเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเช่าไปออกงานอีเวนต์ หรือเดินเล่นถ่ายรูปชิลๆก็ได้ ครบจบในที่เดียว สำหรับใครที่แต่งตัวไม่เป็นที่นี่ก็มีบริการแต่งให้ด้วยนะคะ
ดูจากเพจค่ะแล้วก็ใน Facebook ที่ขึ้นเวลาเขาแบบลงว่าเที่ยวนครอะค่ะเป็นชุดไทยอะค่ะ
อืมแล้วพอมาแล้วเป็นไงบ้างอะคะ
อืม ก็ชุดสวยค่ะ
สวยไหมลูก
น่ารัก
ใช่ครับ
ชอบไหม
ชอบครับ
อืมแล้วปกติได้ใส่ชุดไทยอะไรอย่างงี้บ่อยๆไหมคะ
ค่ะ
ไม่ครับ
ไม่ค่อยได้ใส่เนาะ
ไม่ได้ใส่ค่ะ
ตั้งแต่ตอนอนุบาล
อ๋อ แล้วพอได้ใส่แล้วเรายังไงบ้างชอบไหม
ชอบครับดีใจครับ
อ่ะ <laughs> ดีใจนะได้ถ่ายรูปสวยๆมาฝากด้วยนะ
ขอบคุณครับ
ครับ เมื่อแต่งชุดไทยสวยๆแล้วก็เดินเล่นถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกครั้งหนึ่งมาไหว้พระธาตุเมืองนครสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองและชมสถานที่สำคัญในเมืองลิกอซึ่งถ้าถามความรู้สึกของผู้ที่สวมใส่เองก็บอกว่าใส่แล้วสวยใส่แล้วดูดีไม่บ่อยนักที่จะมีโอกาสใส่แบบนี้ อีกหนึ่งแนวคิดของคุณแพรคุณปาล์มคือการอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมไทยด้วยการแต่งชุดไทยเพราะเชื่อว่าปัจจุบันใครแต่งชุดไทยก็เท่ได้และหวังว่านักท่องเที่ยวจะชื่นชอบและหันมาแต่งชุดไทยกันมากขึ้นถือว่าที่ร้านก็พร้อมผลักดันนโยบายซอฟต์พาวเวอร์และการท่องเที่ยวของรัฐบาลอีกด้วย ประเทศไทยของเรานะคะส่งเสริมแล้วก็ผลักดันเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะการที่มีร้านเช่าชุดไทยสวยๆแบบนี้นะคะอย่างร้านสบายแอดนครค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเช่นเดียวกันค่ะแล้ววันนี้นะคะก็มาเดินเล่นชิลๆพร้อมกับชุดไทยสวยๆที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะใครที่มาเที่ยวที่นี่นะคะก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยสวมใส่ชุดไทยไปด้วยกันนะคะ
ในช่วงเทศกาลสิ่งที่ต้องสำรองไว้อีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมครับก็คือโลหิตหรือเลือดนะครับช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ก็เช่นกันนะครับทางศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยเชิญชวนประชาชนร่วมบริจาคโลหิตให้เลือดก่อนปีใหม่ท่องเที่ยวปลอดภัยโชคดีได้บุญเพื่อสำรองเลือดสำหรับรักษาผู้ป่วยช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับช่วงเทศกาลนี้นะครับก็มีวันหยุดยาวต่อเนื่อง สี่ วันนะครับคาดว่าจะมีประชาชนเดินทางไปเที่ยวหรือว่ากลับภูมิลำเนาเป็นจำนวนมากอาจทำให้ได้รับโลหิตอาจทำให้การรับบริจาคโลหิตลดลงครับขณะเดียวกันก่อนวันหยุดปีใหม่ทางศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยแจ้งว่ามีการขอเบิกโลหิตจากโรงพยาบาลทั่วประเทศเพิ่มมากขึ้นกว่าช่วงเวลาปกติถึงร้อยละสามสิบเลยนะครับจึงขอเชิญชวนประชาชนที่มีสุขภาพดีร่วมทำความดีบริจาคโลหิตส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันครับ
ช่วงปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับ ก็ทางศูนย์บริการโลหิตเนี่ยจะมีโครงการให้เลือดก่อนปีใหม่ท่องเที่ยวปลอดภัยโชคดีได้บุญครับ ซึ่งก็อยากจะเชิญชวนให้ประชาชนทุกๆคนนะครับ มาบริจาคโลหิตก่อนที่จะกลับภูมิลำเนานะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็ให้เกิดให้เกิดการทำสิ่งดีๆในปีใหม่นี้ครับ ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ครับ ซึ่งบริจาคแล้วก็จะได้ทั้งปฏิทินแล้วก็เสื้อโปโลด้วยนะครับ
ผู้ชมที่มีความประสงค์นะครับจะบริจาคโลหิตสามารถบริจาคได้นะครับทุกวันที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติถนนอังรีดูนังนะครับโดยจะปิดทำการหนึ่งวันนะครับก็คือวันที่หนึ่งมกราคมหรือสามารถบริจาคโลหิตได้ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติหน่วยรับบริจาคโลหิตประจำที่เจ็ดแห่งภาคบริการโลหิตแห่งชาติสิบสองแห่งทั่วประเทศและโรงพยาบาลสาขาแปดแห่งในกรุงเทพนะครับโครงการนี้ครับผู้บริจาคโลหิตจะได้รับปฏิทินหนูแดงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเสื้อโปโล Give Blood Give Love เป็นที่ระลึกด้วยนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่ฝ่ายจัดหาผู้บริจาคโลหิตและสื่อสารองค์กรศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยหรือที่ Facebook ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องดังหลังข่าวนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและทุกความเห็นที่คุณผู้ชมส่งกันมาทาง Facebook ด้วยนะครับขอให้เดินทางกลับบ้านกันอย่างปลอดภัยและฉลองปีใหม่กันอย่างมีความสุขและเดินทางกลับมาทำงานอย่างสวัสดิภาพนะครับคืนนี้ผมศตคุณ ดำเกลี้ยงและทีมงานทุกคนสำหรับปีนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ